เพื่อนๆสมาชิกครับ ใครที่กำลังหา เอส ยู วี สักคันหนึ่ง อย่าเพิ่งตัดสินใจก่อนที่จะชมคันนี้ครับ คันนี้ราคาเกือบแตะล้านเพื่อนๆ ออปชั่นล้นๆกับ Nissan Kicks หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันยี่สิบสอง ครับเพื่อนๆ ไมล์ประมาณ ห้าหมื่น กว่ากิโลครับ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลย ระบบ e-Power ต้องบอกว่าเป็นการนวัตกรรมที่สุดของนิสสันครับ ได้รับรางวัลมากมาย และต้องบอกว่ามีความคุ้มค่ากับสมรรถนะสูงสุดครับ ถ้าใครได้ลองขับเนี่ยต้องร้องว้าวเลยนะครับเพื่อนๆ อารมณ์ไม่เหมือนกับไฮบริดนะฮะ มีการทำงานที่มีลักษณะเด่นของเครื่องยนต์ ใครสนใจคันนี้การออกแบบดีไซน์สุดล้ำเลยครับเพื่อนๆ น่าใช้สุดๆครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดเงินในกระเป๋าเกือบ สี่แสน บาทครับเพื่อนๆ ตัดสินใจดูครับกับ เอส ยู วี คันนี้ได้สีส้ม สวยๆ กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้ต้องรีบครับ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดจองผ่านร้าน สามพัน บาท ใครชอบไม่ต้องพูดเยอะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ จบครับ